อาเฮียฮ่องเต้กับลูกพี่ที่มาจากยมโลกใครจะชนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Joe Dek-Boriharn วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงในตอนนี้สำหรับแฟนคลับมหาศึกคนชนเทพ นั่นก็คือศึกรอบที่ 7 ระหว่างอาเฮียฮ่องเต้แล้วก็ลูกพี่ที่มาจากยมโลก หรือว่านรกนั่นแหละ จินซีฮ่องเต้นะครับ แล้วก็ฮาเดสอาจจะมีการที่จะสู้กันในรอบถัดไปในรอบที่ 7 ของ Record of Ragnarok ก่อนจะเล่าสู่เนื้อหาในเรื่องตอนล่าสุดขอเกริ่นประวัติของตัวละครทั้งสองก่อนคร่าวๆเลยแล้วกัน จินซีฮ่องเต้หรืออีกชื่อฉินชีฮวง พระองค์เป็นปฐมจักรพรรดิของประเทศจีน ทำไมถึงเรียกว่าปฐมจักรพรรดินั่นหรือ จินซีฮ่องเต้เป็นจักรพรรดิองค์แรกของประเทศจีนที่สามารถผนึกประเทศเป็นปึกแผ่นเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เดิมพระองค์นั้นเป็นผู้ปกครองรัฐฉิน และมีพระนามว่าฉินหวังเจิ้ง ทรงสถาปนารัฐฉินเมื่อ 220 ปีก่อนคริสตศักราช และทรงผนวกดินแดนจีนทั้งมวลได้สำเร็จเมื่อ 221 ปีก่อนคริสตศักราช เป็นอันสิ้นสุดยุครณรัฐ พระองค์ไม่ทรงใช้ตำแหน่งหวังที่แปลว่าราชา ดังที่เคยใช้กันมาในสมัยราชวงศ์ซางและราชวงศ์โจว แต่ทรงใช้คำว่าหวังตี้ หรือที่แปลว่าราชาธิราช จึงถือกันว่าทรงเป็นราชาธิราชหรือว่าจักรพรรดิองค์แรกแห่งประเทศจีน และคำว่าหวังตี้นะครับ พระเจ้าแผ่นดินจีนก็ยังคงใช้สืบต่อกันมาในอีก 2,000 ปี มาต่อกันในตัวละครที่ 2 กับเทพเจ้าแห่งยมโลก เฮดีสหรือฮาเดสนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งนรกของกรีกโบราณ พระนามของพระองค์จึงกลายมาเป็นชื่อเรียกถิ่นของผู้ตายหรือว่าปรโลก ในเทพปกรณัมกรีก ฮาเดสเป็นโอรสองค์โตของโครนัสและเรีย เมื่อซุสโค่นโครนัสบิดาของตนสำเร็จ ก็ได้แต่งตั้งเทพโพไซดอนปกครองมหาสมุทรและฮาเดสปกครองดินแดนยมโลก ฮาเดสเป็นผู้ปกครองนรกซึ่งมีแต่ความมืดมิดและน่ากลัว จึงไม่ได้ขึ้นไปบนภูเขาโอลิมปัสบ่อยนัก อีกทั้งเทพองค์อื่นๆก็ไม่ชอบที่จะต้อนรับอีกด้วย ดังนั้นฮาเดสจึงไม่มีชื่อเป็นหนึ่งในเทพโอลิมปัสเช่นพระองค์อื่น ในเนื้อเรื่องคาบระหว่างตอนที่ 54 และ 55 นะครับ หลังจากศึกรอบที่ 6 ของท่านสักยมุนี แล้วก็จอมมารได้จบลง ฮาเดสนั้นได้ถอดที่ปิดตาของเขาออก และขยี้กำจนแตกแหลกคามือ พร้อมป่าวประกาศว่านี่คือการแก้แค้นให้กับน้องชายสุดที่รักของเขา โพไซดอน หลังจากนั้นในตอนที่ 55 ภาพตัดมาที่ตุ้ม เสียงกำแพงแตกทะลุทีละกำแพง ปรากฏเงาชายผู้หนึ่งกำลังเดินออกมาตรงดิ่งมาเรื่อยๆ เอ๊ะ ดูท่าไม่อยู่ที่นี่เหมือนกันสินะ เสียงท่านฮ่องเต้เป็นคนกล่าวเอาไว้ ตัดมาที่ฝั่งจุดนั่งดูของทางเทพ แอเรียสที่กำลังเพลิดเพลินกับการคุยกับเฮอร์เมสอยู่นั้น ตึก ตึกเสียงเท้าปริศนาก็ปรากฏให้ได้ยิน แล้วทันใดนั้นเองอาเฮียฮ่องเต้แกก็มา sit down ข้างๆที่นั่งแอเรียสซะแล้ว ว้าวเป็นที่นั่งที่ดีนะเนี่ย อะนั่งตรงนี้บังอาจนี่นายเป็นใครกัน นายรู้ไหมว่าที่นั่งตรงนั้นน่ะมันเป็นที่นั่ง VIP ของเทพเลยนะ นี่ไม่ใช่ที่นั่งฝั่งมนุษย์หรอกนะ หลงทางเหรอ มากับฉันสิ ฉันจะพาไปส่งฝั่งถนนให้ เวเวเว ตุบแอก อาเฮียฮ่องเต้จับน้องแอเรียสเทพแห่งสงครามหมุนตัวหงายและทุ่มลงกับพื้น เออ พลังของจิ๋นซีฮ่องเต้ก็ปรากฏออกมาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนล่าสุดที่เราได้เห็นกัน ส่วนการต่อสู้นั้นจะสู้ฮาเดสได้มากแค่ไหน หรือว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนั้นยังไม่สามารถอธิบายออกมาได้ชัดเจน เนื่องจากมวยคู่นี้ยังไม่เริ่มสู้กันเลย เราก็ต้องติดตามกันดูต่อไปครับ สำหรับวันนี้ Joe Dek-Boriharn สวัสดีครับ